มาออกแล้ว ขณะนี้เป้าโฉเป็นตัวนำ ขณะนี้ ยินเบเล่เป็นตัวนำสิริมงคลชัยเป็นตัวที่สอง เป้าโฉที่สาม มันนี่ครับมันนี่ที่สี่ที่ป้ายแปด อินเบเล่เป็นตัวนำสิริมงคลชัยเป็นตัวที่สอง เป้าโฉที่สาม บันนี่อับันนี่ที่สี่ อารามบอยที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด อินเบเล่เป็นตัวนำสิริมงคลชัยเป็นตัวที่สอง เป้าโฉที่สาม อารามบอยที่สี่ ไทยสร้างสรรค์ที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง สิริมงคลชัยเป็นตัวนำเป้าโฉเป็นตัวที่สอง อารามบอยที่สาม ขณะนี้ สิริมงคลชัยเป็นตัวนำ เป้าโฉที่สองอารามบอยที่สาม หนุ่มเอ็นเคที่สี่